สวัสดีเช้าๆครับท่านผู้ชม จากที่ผมลงคลิปไปเมื่อ เมื่อวานก่อนนะครับ เจ้าตัวที่ผมบอกว่ามันได้คู่แล้วนะครับ เห็นไหมฮะวันนั้นยังยังโบอยู่นะครับผม แล้วก็ถุงไข่ก็ยังไม่สำเร็จนะครับ ตอนนี้เสร็จหมดแล้วนะครับ เหลือแต่เสริมนะครับผม เสริมรังให้แข็งแกร่งแล้วก็หลอดรวงเนี่ยให้มันยาวขึ้นมานะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ โอ้โห กว่าจะได้ตัวเมีย กว่าจะได้ตัวเมียที่มาถูกใจรังเนี่ยโอ้โห อันนี้เป็นรังที่สามเลยนะ รังที่สามของเนี่ยเจ้าตัวเนี้ยนะครับ มันก็วนเวียนทำรังอยู่แถวๆนี้เองครับผม จากต้นขี้เหล็กสองครั้ง นะครับ รังแรกจิกรังทิ้งนะครับ จิกรังทิ้งแล้วก็รังที่สองไม่ได้จิกเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู ส่วนอันนี้เป็นเป็นครั้งที่สาม ต่ำกว่าทุกครั้งนะครับอ่าตัวเมียเลือกนะครับผม พอเลือกแล้วก็เนี่ย ตัวเมียมาจัดทรงอะไรเงี้ยเรียบร้อย สุดท้ายก็จะเริ่มวางไข่นะครับ ตัวผู้ก็จะ เสริมหลอดรวงให้มันยาวลงมานะครับ ก็แปลกดีครับผมชีวิตกระจาบ <laughs> มันไม่ได้เสียดายรังที่มันทำไว้เลยนะครับผม แล้วก็ ผมจะให้ดูเนาะแล้วก็เนี่ยนะครับรังเก่าของเขานะครับ กลางคืนผมเอาไฟฉายมาส่องดูนะท่านผู้ชม มันไม่ได้นอนไม่ได้อะไรเลยนะครับ คือมันทิ้งเลย แต่ในอนาคตไม่รู้ว่ารังตัวอื่นจะมายึดหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งแต่ไม่ได้นอนครับ คือรังทำเพื่อ ให้ตัวเมียมาดูแล้วตัวเมียไม่ถูกใจนะตัวผู้จะทิ้งเลย ทิ้งจนแห้งแล้วนะครับ ถ้าใครดูคลิปเก่าผมตอนที่มันสร้างรัง ก็จะจะเห็นนะครับ หลังเนี้ยนะครับทำคือทำแน่นหนามากนะครับ ตอนนี้แห้งหมดแล้วท่านผู้ชม ไม่ไม่สนใจด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ไม่เคยเข้าไปเกาะอะไรเลย ผมก็ดูอยู่ว่ารังเก่านี่มันจะไปทำไหมไปเกาะไหมอะไรเงี้ยนะครับ แต่ก็ยังไม่แน่เนาะต้องรอดูตรงนี้ก่อนนะ เผื่อจะหวนกลับไปทำอีกนะครับผม ตัวอื่นก็ หายเงียบเลยครับต้นนั้นสงสัยมดจะเยอะหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะเพราะเวลาตัวเมียมาดูอะไรเงี้ยนะครับ ตอนนี้ตัวผู้ก็เข้าไปทำข้างในอยู่นะครับ ก็สังเกตนะท่านผู้ชม เพราะว่า ระหว่างหญ้าที่ทำรังนะครับผมกับต่อหลอดรวงออกมาเนี่ย ต่อหลอดรวงน่าจะเป็นหญ้าเส้นที่เล็ก สุดๆนะครับ ก็เข้าใจกัดแล้วก็ฉีกออกมานะครับผม เพื่อเอามาสอดสร้อยร้อยไปร้อยมานะครับ ให้มันเป็นสร้อยลงไปเพื่อป้องกันศัตรูนะครับผม นี่นะครับ เวลาได้คู่ไปแล้วนะท่านผู้ชม ก็จะเงียบสงบแบบนี้นะครับ ถ้าตรงไหนที่ยังเจียวเจ้านะครับผม อ่า อันนั้นก็สร้างแข่งกันสร้างรังมาเนอะนะครับ แล้วก็อวดสาวๆนะครับ ก็แบบนั้นก็จะเจียวเจ้าเลยนะครับผม ถ้าถ้ามีเยอะๆนะครับ อย่างตัวเนี้ยไม่ไม่ลองแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับผม